สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง เหลือเชื่อคนมีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ตัดกรรมเก่า ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงแบบครั้งใหญ่ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ให้ฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ลองไปปฏิบัติตาม ชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และมีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตในครอบครัวของคุณ ตามตำราโบราณ โหราศาสตร์ อาจารย์ชื่อดัง ได้ทำนายเอาไว้ คนไหนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ที่มีชีวิตตกต่ำอยู่ เป็นเพราะกรรมเก่าของคุณที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ ซึ่งมีเจ้ากรรมนายเวรคอยจองล้างจองผลาญชีวิตของคุณอยู่ ไม่ว่าใครก็ตามจะไม่สามารถหนีกรรมของตัวเองได้เพราะว่ากรรมที่ตัวเองได้สร้างขึ้นมา แต่มันมีวิธีตัดกรรมและจะทำให้ชีวิตของคุณนั้น เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนจากหนักเป็นทุเลาเบาลงได้ และหลังจากนั้นชีวิตของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ จากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่ว่าเส้นกากบาทของคุณนั้นจะอยู่ทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวา ไม่ว่าใครจะมีหรือไม่มีก็สามารถทำวิธีนี้ได้ คนที่จะมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญญาธิการมาก หรือเป็นคนที่เป็นเทวดาลงมาเกิด คนเหล่านี้จะแตกต่างจากคนทั่วไป เพราะบุญเก่าบารมีเดิม จะติดตามชีวิตของคุณอยู่แล้ว ไม่เว้นแต่เรื่องของกรรม และจะมีช่วงเวลาช่วงหนึ่ง ที่คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะต้องได้เผชิญ หรือประจันหน้ากับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นบททดสอบจากสวรรค์ ถ้าหากคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ เป็นคนที่มีบุญญาธิการมาก และบุญเก่าจะหนุนนำพาชีวิตของคุณ ทำให้ชีวิตของคุณนั้นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และในด้านต่างๆ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยได้ คนเหล่านี้จะมีกรรมติดตัวมา ทำให้จะต้องได้ชดใช้กรรม หรือใช้กรรมให้หมดก่อน ชีวิตของคุณจึงจะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆได้ มีคำทำนายได้บอกไว้ว่าชีวิตของคุณคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นคนที่มีความร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมีเงินสิบล้านร้อยล้าน สำหรับคลิปนี้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือบอกบุญแชนแนลมีวิธีแนะนำที่จะไม่ต้องชดใช้กรรมกับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณนั้นประสบความสำเร็จในด้านต่างๆเร็วขึ้นค่ะเพราะว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเป็นคนที่มีบุญญาธิการมากหรือเป็นเทวดาลงมาจุตินั่นเองเพื่อที่จะสร้างความดีลงมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือยังมีความได้เปรียบเหนือกว่าคนทั่วไป และขอแนะนำให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือได้ทำตามนี้ค่ะ วิธีตัดกรรมและขอขมาเจ้ากรรมนายเวรของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือให้คุณจุดธูปสิบหกดอกแล้วปักกลางแจ้งจะเป็นเวลาไหนวันไหนก็ได้เอาวันเวลาที่คุณสะดวกหลังจากที่คุณปักธูปเสร็จแล้วสามารถสวดตอนนั้นเลยก็ได้หรือจะสวดในบริเวณบ้านหรือที่ร่มก็ได้เอาตามความสะดวกของตัวคุณแต่ถ้าในระหว่างทำพิธีธูปที่จุดไม่หมดไม่พร้อมกันในระหว่างทำพิธีนั้นก็ให้คุณจุดธูปใหม่ทั้งหมดสิบหกดอกและเริ่มทำพิธีกรรมใหม่อีกครั้ง พร้อมกับตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวขอขมาตัดกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าบอกชื่อและนามสกุลของตัวคุณเพื่อตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญพระสงฆ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ทุกองค์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาพ่อเกิดแม่เกิดทุกคนทุกองค์ที่กล่าวมานี้ทุกชาติทุกภพรวมทั้งเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักคุ้มครองชีวิตของคุณรวมทั้งองค์มหาเทพและพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ภูมิบาดาลยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณีพระแม่คงคาโดยเฉพาะพระแม่ทั้งห้าที่ข้าพเจ้าได้อาศัยอยู่นี้ โดยให้เอ่ยบ้านเลขที่ที่ของคุณอยู่ ที่คุณได้อยู่อาศัยณปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยมาทุกชาติภพรวมถึงชาติปัจจุบันที่ข้าพเจ้าได้อยู่ได้อาศัยและที่เคยผูกพันมาตั้งแต่อดีตให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งบำเพ็ญบุญมอบให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่เคยได้ปฏิบัติต่อกันมาทั้งดีและไม่ดีและขอให้ท่านทั้งหลายถอนคำสาปแช่งที่เคยมีต่อกันและกัน และต่อด้วยบทสวดขอขมากรรมว่าดังนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยร่วมปฏิบัติต่อกันมาขออโหสิกรรมที่ข้าพเจ้า ตรงนี้ใส่ชื่อและนามสกุลที่ได้ทำบุญในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าและอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดถอนคำสาปแช่งที่มีต่อข้าพเจ้าทั้งต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีหรือทั้งโดยที่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจก็ดีขอให้กรรมที่ได้ทำร่วมกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้มาลายหายสิ้นไป ด้วยอานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายโปรดเมตตาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือได้มีชีวิตที่รุ่งเรืองมีหน้าที่การงานดวงมหาเศรษฐีดวงมหารวยนับจากนี้เป็นต้นไป ขอให้ดวงเปิดขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าประสบพบเจอแต่ความดีงามความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอย่าได้มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้นและขอให้มีโชคมีลาภได้หล่นทับตัวข้าพเจ้าโดยเร็ววันด้วยเถิดคุณผู้ฟังคะสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือที่ยังมีชีวิตตกต่ำอยู่ก็ขอให้ลองนำวิธีนี้ไปปฏิบัติดูชีวิตของคุณก็จะขึ้นอยู่กับว่าใครที่สร้างกรรมใหญ่ใครที่สร้างกรรมน้อยสร้างกรรมไว้มากสร้างกรรมไว้น้อยกรรมนั้นก็จะค่อยๆหายไป และจะทุเลาเบาลงในที่สุดและสุดท้ายทุกคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจุดมุ่งหมายเดียวกันที่เหมือนกันก็คือเป็นคนที่มีโชคลาภวาสนาที่ดีใครที่ทำพิธีกรรมเร็วคนนั้นก็จะมีโชคลาภวาสนามาถึงตัวคุณเร็วกว่าปกติและขอฝากคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือคนไหน ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็ขอแนะนำให้ท่านแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้ถึงคนที่ยังตกอับอยู่คนที่ยังไม่รู้ให้เห็นคลิปวิดีโอนี้เพื่อจะให้ชีวิตของเขาเหล่านั้นหลุดพ้นจากการจองกรรมจองเวรพร้อมกับตัวของคุณบุญกุศลเหล่านี้จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่แสงสว่างที่เร็วขึ้นอย่างแน่นอนค่ะบอกบุญ แชนแนล ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่านหากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ